เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พระบิดาที่รัก ขอโปรดช่วยลูก ในขณะที่ลูกก้าวเดินในเส้นทางแห่งความเชื่อ ลูกรู้ว่ายังมีหลายสิ่งที่เป็นหยากเยื่อ เป็นขยะในชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่พอพระทัยพระบิดา ทั้งการกระทำที่ขาดความรัก ความคิดที่ไม่ถูกต้อง ความรู้สึกที่แสดงออกมาในด้านลบ ความกลัว ความเกลียด ความอิจฉา การดูถูกตัวเอง สิ่งเหล่านี้ดึงรั้งชีวิตของลูกให้ตกต่ำลง และลูกไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ บัดนี้ ลูกขอมอบชีวิตของลูกทั้งหมดแด่พระองค์ ขอทรงครอบครองบัลลังก์ใจของลูก ลูกขอรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยลูก เตือนสอนลูก ขอให้สายตาของลูกจดจ่อที่ความจริงของพระองค์ ลูกขอบคุณพระบิดาที่ทรงยืนยันกับลูกว่า เมื่อลูกอยู่ในพระคริสต์ ลูกจะถูกสร้างใหม่ สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป และกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ลูกขอรับความรักและการรื้อฟื้นชีวิตใหม่จากพระองค์ ลูกพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า โดยการช่วยเหลือ โดยการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน